เราไม่เผือกควายเผือก
<chuckles>
<laughs> แคปชั่นเด็ด
ถูก
มีกี่ตัวเจ้าของเขาอยู่ไหนแล้ว เมื่อกี้เขาเดินอยู่
นะเออเกลือกซะเกลือก
นี่ตัวนี้ท้องท้องท้อง กวางไม่เผือก ควายเผือก
<chuckles>
<laughs>
มันเผือกที่ไหนอ่ะมันโคลนด้วยนั่น
เอาเหรอ
<chuckles>
เอาบอเออ หนูก็ว่ามันโคลนหรือมันเผือก
อันนี้มีบันไดลงไปหาไปเผือกของควาย
เออเออไปติล่ะ พี่ตัวนู้นเผือกไหม
บอดอก
นู่นตัวเล็กๆนู่น อันนี้หมาพี่
หมาเลี้ยงควาย
เจ้าของก็ตกใจ
<chuckles> พี่ว่าเสียงพี่ไม่ถึงหรอกแต่เสียงเจ้าอะถึงแน่ๆ <chuckles> เจ้าเสียงดัง
อย่าเจ้าเจ้าใส่หูฟัง เจ้าเลยไม่รู้ว่าเสียงเจ้าดังขนาดไหน
อ้าวเหรอ <chuckles>
เออ เจ้าอย่าเจ้าอย่า
อย่าอย่า
อย่าเด้อ อย่าเด้อ
ไม่ ไม่เสียงพี่ไม่ดัง <chuckles> <laughs>
ควาย